ไปภูพิง เปิดก๊อกน้ำให้ดูหน่อยลูก ทำไงจ๊ะ ทำไงเอ่ยเปิดก๊อกน้ำ นี่ โอ้โหเปิดได้นะครับ นั่นน้ำอยู่ไหนเอ่ย โอ้ยน้ำออกแล้ว จับน้ำข้างล่างนี่ลูกนี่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 จับมา ล้างหน้าล้างตานะครับกับพ่อแดงนะครับ เปิดน้ำเองนะครับ เปิดเองปิดเองนะครับ นี่ แม่มาแล้ว เดี๋ยว ก็ติดกันนะฮะ เอา แต่ละเชือกนะคือมาอยู่ใกล้ๆน้องภูพิงหมดเลยนะฮะ ตอนเช้าก็จะต้อนรับกันแบบนี้นะครับส่งเสียงนะครับ ตั้งแต่เช้าเลยนะฮะ ดู นี่คือบรรยากาศยามเช้านะครับผม อันนั้นก็จะพ่นน้ำอย่างเดียวนะครับ สังเกตดูนะครับ ตอนนี้ผมก็ยาวมากๆเลยนะครับดูนะ นี่ผมตั้งเลยนะครับ โอ้ ผมตั้งเลยยาวแล้วครับ อ้าว เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ออน ยา สวยมากๆเลย อยู่ บ๊ายบายกันลูกมา นี่เสียงไหนเสียงอยู่ไหน สวยๆลูก สวย ไปเปิดแล้วก็ต้องปิดลูก อ้าวปิดน้ำหน่อย ปิดน้ำยังไง นี่ปิดน้ำเองนะครับ ไป ปิดน้ำเรียบร้อยนะครับโอ้โห แล้วก็เดินกลับเลยนะครับ <laughs> กลับเลย